จังหวัดเพชรบุรีจัดงานแถลงข่าวพระนครคีรีครั้งที่ 35 ประจำปี 2565 ค่ะ เวลา 11:30 น.วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงเรียนอาหารนานาชาติเพชรบุรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จัดงานแถลงข่าวงานพระนครคีรีครั้งที่ 35 เพลิดเพลินอรรถรสแห่งอาหารอันโอชะภายใต้ชื่องาน เพชรบุรี City of Gastronomy ตำนานอาหารสืบสานวัฒนธรรม งามล้ำพระนครคีรีสดุดีจอมราชัน ซึ่งกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 โดยนายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสนาะ กลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ร่วมแถลงข่าวโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและสื่อมวลชนเข้าร่วม นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีกล่าวว่า งานพระนครคีรีเมืองเพชร เป็นงานประจำปีของจังหวัดเพชรบุรีที่ติดต่อกันมายาวนานถึง 35 ครั้ง ซึ่งในครั้งที่ 35 ประจำปี 2565 จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 ณ บริเวณพระนครคีรีเขาวัง บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และบริเวณโดยรอบ เพื่อเทิดพระเกียรติบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้ารัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 และรัชกาลที่ 9 ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อจังหวัดเพชรบุรี ตลอดจนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่พิเศษ ที่ถือเป็นการฉลองความเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก จะเป็นการรวมความอร่อยแหล่งอาหารของเพชรบุรี เมนูอาหารคาวหวานทั้งอาหารต้นตำรับดั้งเดิม และนวัตกรรมผลงานที่สร้างสรรค์ออกแบบอาหารแปลกหลากชนิด มีทั้งการสาธิตทำจำหน่าย และการประกวดอาหารและขนมไทยที่คอชิมไม่ควรพลาด สัมผัสบรรยากาศแห่งความสุขทุกรสชาติ ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมหัตถกรรมจากสกุลช่างเมืองเพชร และอย่าพลาดมากดชัตเตอร์เช็คอินชมไฟสีสันแสงสีเสียง ชมความอลังการจากการแสดงพลุเพชรแห่งเพชรทุกค่ำคืน พร้อมทั้งเลือกซื้อสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และอาหารแปรรูปและกิจกรรมมากมายจากทุกภาคส่วน